อืม
มันใส่เต็มแล้ว หูหน่อย บ่ได้เคิงถุง
ดินอยากเหนียวแห้งทุกคนนี่เพราะว่า
บ่ให้มันเปียก
เอ่อฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะดินก็เลยอยากชุ่มๆเหนียวๆหน่อยนึง ซักก็จะยากประมาณนี้ทุกคน ซักมันก็จะแบบดินมันมันฮุบนะทุกคนซักแล้วก็มันฮุบ นี่ ฮุบแล้วอันหนึ่งนี่ ถ้าบ่ฝนก็
ตอนแลง
จะซักง่ายนะทุกคนนี่
ตอนแลงจะน้อยมันดินแห้งซักง่าย
อืม
นี่แหละ
ตอนแรกจักหน่อย ก็ซักง่ายแล้ว
อืมบ่ซื้อหลาย
นี่
ใส่ซ้ำ แดดแห้งแหละ ไม่ได้ถมดินและใส่ใส่ใส่ เออเอาตีนกวาด ลงมันคือดินหลายจัง
อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็ขึ้นมา มาถึงเฮือนครัวแล้วทุกคนเนาะ นี่จะเป็นแมวน้อยของเราทุกคน มึงในหน้าคือแมวเลย <laughs> หน้ามันเป็นแมว นะ บางหน้ามันทุกคน แบบคือยานเราแห้ง แมวของเราก็มีสามตัวทุกคนแมวน้อยทุกคนอันนี้ก็เป็นแม่มันเนาะ แมวแม่มันก็มีตัวเดียวนะทุกคน ตะกี้ก็คือมีแมวหลายตัวแฮงทุกคน แล้วก็ตัวหนึ่งก็ป่วยเนาะทุกคนเนาะ แล้วตัวหนึ่งก็ไปทางนอกอะอันนั้นทุกคนบ่เห็นบ่เห็นมาเฮือนทุกคนเนาะก็เหลือประมาณนี้ทุกคน อันนี้เราก็จะเอาไปให้หมู่ของเราทุกคน พอดีเลย มีบ้านแล้วสองตัวยังตัวหนึ่งทุกคนที่บ่มีบ้านนะทุกคนเนาะ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่เฮือนครัวนี่เองทุกคน ก็คือขึ้นมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่เอง กะ ซักกาเนาะซักข้าว ก็จะมันแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือแม่ของเราก็อยู่ที่ทางด้านลุ่มนี่เองคนกำลังซักข้าวกันเลยเนาะ แล้วเราก็ขึ้นมาเฮ็ดแนวกินเนาะ เมื่อกี้ก็ไปตลาดมาทุกคน ก็บ่มีหยังกินแล้วก็เลยก็เลยไปซื้อของกินสุกทุกคนที่บ่อนนี่ บ่ฮู้ว่าจะกินอิหยังทุกคน ก็เลยเห็นอีหยังแบบเออเป็นตาเนี่ยก็เลยซื้อมาเลยเนาะ มันจะเป็นขนมทุกคน มันจะเป็นขนมแบบ ขนมไข่ห่านทุกคน ทางในก็จะเป็นอ่าใส่ถั่วเนาะ ใส่ถั่วเหลืองทุกคน แล้วเราก็ต้มไข่นำทุกคน กำลังฟดเลยเนาะ ต้มไข่ทุกคน ก็คือสามหน่วย เออสองหน่วยห้าพันทุกคนเนาะ กะสี่หน่วยกับสิบพันสิบพันกะเป็นเงินไทยกะประมาณสิบหกบาทนั่นเองทุกคนนี่ สี่หน่วยสิบหกบาทจ้า นี่ กระต้มไข่นะจ๊ะ แล้วก็ตำบักหุ่งนำทุกคนนี่ หากะปิดมาจากต้นกันเลยทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นบักหุ่งที่เราจะตำเนาะกินข้าว ตอนง่ายเองทุกคน โอ้ อ่าบ่แดดทุกคน บ่แดดแต่ว่าเอาทุกคน อากาศแบบ อ่าบ่ฮ้อนแต่ว่าเอาเนาะแบบเอาแบบบ่มีลมพัดเลยทุกคนนี่ บรรยากาศเนาะนะ อยู่กลางทุ่งนาทุกคน ก็ยังบ่ทัน ได้ถกได้ไถอีหยังดอก อันตัวควายทุกคน กินหญ้าเนาะหญ้าก็บ่หลายทุกคนเลย นี่ อันนี้ก็แม่ของเรากำลังอ่า เอาดินไปถมนะทุกคนเนาะถมข้าวทุกคนเลย ยังยุ่มนี้ทุกคนยังบ่อนนี้ทุกคนที่เรายังบ่ทันได้ป้อนกาทุกคนนี่ บรรยากาศตอนสวยๆทุกคน ที่แบบฮ้อนแฮง ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปอกมะฮุ่งนะทุกคนแล้วก็เริ่มตำกันเนาะนี่เก็บกินข้าวประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าอยากข้าวแล้วเกียมปอกมะฮุ่งทุกคนนี่ กินตำแรง ทั้งปอกมะฮุ่งทั้งทั้งเพลงพร้อมทุกคนทางด้านพุ่นกับเจ้ากำลังเปิดเพลงกันทุกคน ม่วนนี้เนาะนี่ อ้าว ข้าวที่เราก็ได้ซักเอาทุกคนก็คือได้อ่า ได้ซักเอาบ่ได้หว่านเนาะ คันหว่านแหละบางทีมันก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ทุกคน ก็เลยอ่า ได้พากันซัก ข้าวเนาะ ป้อนข้าวประมาณนี้ทุกคน การที่เราซักข้าวก็จะเฮ็ดให้อ่าข้าวมันแตกไวทุกคนเลย เพราะว่าพื้นดินมันสุ่มอยู่แล้วเนาะ แล้วข้าวแบบมันป้อนลงดินก็ ประมาณสองสามมื้อมันก็แตกหน่อแล้วทุกคนเลย มันก็จะได้ดำไวประมาณนี้เนาะ คันว่าได้คันว่าเราอ่า หว่านเอากะ มันก็จะมีไก่นะทุกคน <laughs> ไก่ไปกินแน่ก็เลยบ่ได้ใช้วิธีการหว่านเอาเนาะก็จะใช้วิธีการอ่า การซักกาเองทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะอีก สองสามมื้อ สามสี่มื้อข้างหน้าก็จะเห็นอ่าต้นกาน้อยๆทุกคน อ่ะทุกคนในเวลาตำมะฮุ่งแล้วจ้าก่อนอื่นก็คือใส่มะเขือไปเลยนะจ๊ะ กระเทียมทุกคนแบบเอาแบบแซ่บๆเลยมื้อนี้ แล้วก็น้ำน้ำตาลทุกคนอึบ นี่น้ำตาลลงลงไปสองช้อน <laughs> น้ำตาลหลายๆนะทุกคนนี่ แล้วก็ผงนัวเนาะ ก็คือขาดผงนัวไปได้ทุกคน ประเภทต่ำหรือบ่อีหยังก็ย่าเนาะทุกคนเนาะต้องใส่ผงนัวทุกคนสองช้อน ช้อนกาแฟทุกคนช้อนชา แล้วก็กะปินะจ๊ะ อึ๊บ กะปิ แล้วก็เริ่มตำกันเลยจ้า เดี๋ยวตำให้มันแหลกๆก่อนทุกคน ตำให้มันเข้ากันก่อนนะจ๊ะ เอาแล้วทุกคน แล้วเราก็จะมาใส่อ่ามะละกอหรือว่าหมักฮุ้งนั่นเองไป เอามันลงไป นี่ตำแบบบานๆแบบแบบลาวๆทุกคน <laughs> นี่ อ่า เดี๋ยวเราต้องใส่ปลาแดกก่อนเนาะ ก็คือคนลาวขาดปลาแดกบ่ได้ทุกคนปลาแดกคือชีวิตจิตใจ ของคนลาวแล้วก็คนอีสาน อ่าใส่ลงไป ขาดปลาแดกก็คือกินบ่แซ่บอะทุกคน น่าจะบ่เค็มปานใดเนาะ <laughs> เอายวกยวกไป ยวกยวกให้มันเข้ากันทุกคน เอาทุกคนและเมนูของเราก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยทุกคนนี่หน้าตาเป็นยังไงทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไข่จามหรือว่าไข่ทรงเครื่องนั่นเองทุกคนนี่ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นต้มเค็มเนาะหรือว่าไข่พะโล้นะทุกคน ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นซุปหน่อไม้ทุกคนเนาะ และอันนี้จะเป็นเสื่อมปลาทูทุกคนหรือว่าปลาทูเสื่อมนั่นเอง และ ที่เด็ดของเราก็คือ ตำบักหุ่งไข่ต้ม นี่แต่ว่าตำบักหุ่งก็ต้องมีผักกับนั่นเองทุกคน ส่วนผักกับกันอยู่นี่เลยทุกคนอยู่ไกลๆเราเลย ก็จะเป็นต้นผักกระโดดนั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเด็ดจากยอดจากใดเนาะ หวังว่าจะมีอะทุกคน โอ้มีอยู่มีอยู่ นี่ อันนี้จะเป็นผักกับของเราเนาะ จะเป็นผักกระโดดนะจ๊ะ จะบ่หลายปานใดทุกคนนี่ มีบ่หลายเนาะเพราะว่าตัวเป็ดมันสีบกินจนหมดแล้วทุกคนนี่ ต้นผักกระโดดนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นกระโดนน้ำอ่ะทุกคนนี่หลายเลยมอนนี้นี่ อันนี้ก็จะบ่ได้อ่า มีอ่าเบี้ยมีอย่างนะทุกคนเนาะ ต้นผักกระโดดเนาะแต่ว่าต้องเอาขุดในต้องไปขุดอยู่หาของของต้นใหญ่เลยทุกคน อันนี้ก็จะบ่แม่นเกิดอยู่เป็นต้นเป็นเบี้ยเนาะขุดมาแล้วเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยบ่แม่นนะทุกคน ก็คือต้นเดียวนะมันมีหากออกมาเนาะอยู่พื้นดินแล้วมันก็เกิด แตกหน่อแตกอ่าต้นออกมาทุกคนเนาะ มันก็เลยโผล่จากพื้นดินแต่เวลาเราขุดลงไปนี่กะมันก็จะเป็นฮากของกอไม้ตัวนี้ทุกคนเป็นฮากของผักกระโดนแบบต้นใหญ่ตัวนี้เลยทุกคน มันก็จะเสื่อมต่อเดียวนะทุกคนเนาะนี่จะเสื่อมต่อเดียวจะบ่แม่นเป็นต้นไผ่ต้นลาวนะทุกคนอ้าวได้ได้ทุกคนผักกับของเรา ไป เดี๋ยวไปล้างนะทุกคน ล้างจังหน่อยจังใด แล้วก็มา กินข้าวน้ำกันนั่นเองทุกคนนี่ น้องแมวของเรากันนั่งนอนอยู่บอนนี้ก็บ่ไปใส่เลยทุกคนเลยมื้อนี้ พูดนะ แมวน้อยสามตัวทุกคน นี่เป็นจังได แซ่บอยู่บ่ อันนี้ฮานอันฮานนี่นะเจ้าน่าจะหูฮานนี่เฮาบ่บอกสื่อ
แซ่บ อยู่ไข่เจิง
โอเค ตอนนั้นบอกหูละ เป็นจังไดซิมต้องตำหุ่งของเฮาเฮาตำแซ่บอยู่บ่
เจ้าบ่แซ่บนะมันสุก
นี่ เป็นจังไดแซ่บบ่ อืมส้มเนาะ ส้มๆเนาะนี่อ่ะทุกคนมาเดินมากินข้าวกันทุกคน นี่
มันบาด
แม่ลองชิมไข่จามดูแม่ นี่ไข่จาม อันนี้จะเป็นไข่จามไข่ทรงเครื่องทุกคน อันนี้ฮานใหม่อันนี้ลองชิมมันดูแซ่บอยู่บ่ฮานใหม่
กินไข่ต้ม
ฮานนี้ฮานยังไม่เคยซื้อเลย ลอง
ชื่อให้ฉันชุบน้ำใหม่ในแค่เจิง
ลองอ่า <coughs> ลองชิมมันดูค่ะ เป็นไง ไข่ทรงเครื่อง กัดหมุมเลยหมุมเลย อืมแนมใส่กล้องแล้วยกยกโป๊ะ เอ๊ะ <laughs> มูมีมูลินลินสองคนเดียวเอาทุกคนมากินกัน ตลอดเลยนะมันมีไผ่ลินนะเลยลินสองคนเลยทุกคน เอาทุกคนมากินข้าวกันทุกคนนี่ มามามา นะ เอาทุกคน อืม อืมครับ
ตำมะฮง กับไข่จาม
เอามาหุงกับไส้กล้าม ทานก็จะเป็นอ่ะ ส้มเค็มทุกคน ส้มเค็ม อืม อ่ะเดี๋ยวมาชิมบ้าง หน้าก็จะบล้างทุกคน หน้าดำๆแน่เด้อทุกคนเด้ออืม อืมแซ่บหลายทุกคน อันนี้จะเป็นผักกับ กับตำมะฮุงเนาะ จะเป็นผักเอ่อกระโดดน้ำ อืม อ่าทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงจะเข้าห้าโมงแล้วทุกคน กะตะเวนกะรับขอบฟ้าไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะนี่บรรยากาศยามมื้อแลงทุกคน อืม ส่วนทางพีกะ แล้วไปที่เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ก็คือกำลังกวาดเนาะ เอาดินปกหู ปกอ่า เข่านะทุกคนเนาะเพื่อบ่ให้ตัวไก่มาเขี่ยทุกคน อันนี้ก็แม่ของเรากำลังเขี่ยขี้ดินเข้าถมเนาะ อืม น้ำก็ซึมแล้วทุกคนทางน้ำก็เริ่มซึมเข้าแล้วนะ อันนี้บ่ได้ บ่ได้ปล่อยเข้ามาทุกคน แบบก็จะปล่อยตามชลประทานทุกคนแล้วมันไหลลงมาในท่อเนาะ แล้วเราก็บ่ได้เปิดเข้าทุ่งนาดอก แต่ว่าน้ำมันซึมจากพื้นดินมาทุกคนเนาะ มันก็เลยเกิดมีน้ำอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถมอ่า ข้าวเนาะช่วยแม่เราทุกคน อึบอึบเถียงน้อย อึบโอ้เกือบเกือบส่งขาด ไอเถียงน้อยทุกคนพุ่นละขาดจนหมดละ ทนลมทนฝนให้ทุกคน อ่าพายุอ่าลมแห้งๆพายุฤดูร้อนนั้นมาก็ยังบ่เป็นหยังทุกคนถือว่าสุดยอดเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปเอากินมาถมกันทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเราอึบ นี่ อันนี้จะเป็นคาร์ดทุกคน เดี๋ยวจะเคลียร์เนาะ ดินก็จะดินแบบเหนียวๆอะทุกคน อืม จะเป็นขุมเป็นขุมแบบนี้ทุกคน เอาดินมาถมใส่เนาะ แล้วก็เขี่ยเนาะ ปกเข้าทุกคนบ่ให้ไก่มาเขี่ยเข้า และอันนี้ก็ต้องอัดไว้อีกทุกคนเพราะว่ายันไก่เข้ามา ส่วนทางพุ่นกระท่าอยู่ทุกคนไก่ไก่ทางพุ่นกระท่าเข้ามาอยู่ทุกคน แต่ว่าเราอัดเรียบร้อยนี่ ไป เราเฮ็ดเวียกก่อนทุกคน
น่าเสียน้อย เสียน้อยเลย หน้า หลายเขาเลยกัด
เอาทุกคนแล้วเราก็ถมข้าวแล้วไปเรียบร้อยทุกคนเนาะเอาดินมาถมข้าวเนาะเพื่อบ่ให้ตัวไก่มาเขี่ยทุกคนนี่ แล้วก็เราก็ได้อ้อมหัวบ่อนนี้ไว้เนาะใส่กระแตะทุกคนเพื่อบ่ให้ไก่เข้ามาเนาะทุกคนเนาะนี่ ถมแล้วเรียบร้อยจ้ามีแต่ท่าแบบอ่า มัน แตกหน่อทุกคนเนาะแล้วก็ให้กาใหญ่ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยก็ หลายๆมื้อต่อต่อหน้าทุกคนเนาะน้ำก็จะเริ่มไหลทุกคนนี่ น้ำบ่อนนี้ก็จะขึ้นเนาะนี่ แต่ว่าหน้าบ่อนนี้เขาก็ยังบ่เฮ็ดดอกทุกคนเพราะว่าเขาเจ้ามื้อเช้านี่เขาก็เอานั้นมา มาตัดหญ้าเนาะมันมีเครื่องตัดหญ้าก็จะเอามาตัดหญ้าทุกคนนี่เขาก็ตัดเตรียมพร้อมไว้เฮ็ดเนาะเฮ็ดนาทุกคนแต่ว่าตะกร้าเขาก็ยังบ่ทันได้ไปซักไปหยังทุกคนนี่มีแต่หน้าเฮาเริ่มก่อนทุกคนเนาะนี่ เพราะว่านาของเฮาก็อยู่ต่ำทุกคน อยู่ต่ำน้ำก็เลยแบบหลายทุกคนน้ำมันก็จะจะท่วมต่อหน้าทุกคนเนาะก็เริ่ม เกียมมาซักกอกซักกาไว้ประมาณนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวกาใหญ่จักหน่อยจะได้เฮาก็จะได้เริ่มไถเนาะไถบ่อนนี้เนาะ เดี๋ยวไถแล้วก็จะบ่มไว้แล้วก็เดี๋ยวมาคาดเนาะ ก็ได้เริ่มดำนาปีประมาณนี้ทุกคนทางฝั่งลาวก็มีหลายบ่อนเลยเนาะ กะ บางบ่อนก็เริ่มซักกาบางบ่อนก็ยังบ่ทันเริ่มซักกาเนาะทุกคนเนาะนี่ ทางฝั่งไทยก็ เริ่มซักกากันแล้วหรือยังทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราเนาะทุกคนเนาะทางพี่ก็ได้อ่าพากันเริ่มเฮ็ดนาปีแล้วทุกคนอ่ะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอตัวแล้วทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาอัปเดตเนาะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเนาะทุกคนเนาะและก็กิจกรรมอยู่ในเรือนทุกคนให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแล้วก็เราก็อ่าได้ถ่ายทอดกันอ่าเฮ็ดนอกเฮ็ดนาทุกคนก็คือการซักกานี่เองทุกคนเดี๋ยวเราก็จะได้เฮ็ดนาปีกันแล้วทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย